รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมและคณะครับ เพิ่นก็ได้มีการลงพื้นที่ไปที่จังหวัดอุบลราชธานีไปติดตามสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาพร้อมพบปะและก็มอบสิ่งของที่จำเป็นให้แก่ผู้อพยพจากเหตุความบ่สงบในพื้นที่ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาครับ ที่ศูนย์พักพิงผู้อพยพจังหวัดอุบลราชธานีนางสาวสบิดาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมและคณะลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาเพื่อพบปะและกะเยี่ยมเยือนให้กำลังใจผู้อพยพตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานียังศูนย์พักพิงชั่วคราวตามจุดต่างๆและก็มอบสิ่งของจำเป็นแก่ผู้อพยพพร้อมทางได้ร่วมพูดคุยตลอดการให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานที่ปฏิบัติหน้าที่ภายในศูนย์พักพิงโดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในเขตพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีหน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมในพื้นที่ในการต้อนรับในเทื่อนี้ ซึ่งทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมนะครับเพิ่นได้บอกว่าการลงพื้นที่ในเทื่อนี้นายอนุทินชาญวิรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยได้สั่งการให้ทุกกระทรวงและเจ้าหน้าที่ทุกหน่วยนะครับทุกหน่วยงานภายใต้กระทรวงต่างๆดูแลพี่น้องประชาชนอย่างเต็มที่เพื่อให้พี่น้องประชาชนเกิดความสะดวกสบายตลอดจนเกิดความรู้สึกปลอดภัยโดยเน้นไปที่อาหารของผู้อพยพต้องปรุงสดใหม่เพื่อสุขอนามัยที่ดีของพี่น้องประชาชนเฮามีเสียงบางช่วงบางตอนนะครับของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมเดี๋ยวเฮาไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันครับ
นะคะก็ไม่ทิ้งพี่น้องประชาชนสิ่งสำคัญก็คือว่า เราจะต้องให้เรื่องของความปลอดภัยพี่น้องประชาชนมาเป็นอันดับหนึ่งแล้วก็เรื่องของสุขภาวะในการอยู่ในที่ของศูนย์อพยพนะคะก็ต้องดูแลกันเต็มที่ค่ะรบก็ต้องชนะส่วนพี่น้องประชาชนก็ต้องปลอดภัยค่ะ